เสิร์ฟข่าวยามเย็นของหงแดง by ป๋องเดอะลิเวอร์บาเยิร์นเดินหน้ายื่นซื้อมาเน่รอบสุดท้าย กูตีเชื่อนูนเยสปล่อยทีเด็ดให้ลิเวอร์พูลได้แน่ แต่ต้องปรับอีกนิดหน่อย เทนเอ๋ยต้อนรับนูนเยสแถมหยอดมุกเดี๋ยวแอสซิสต์ให้ยิงประตู สวัสดีแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนครับ กลับมาพบกับเราอีกครั้งกับ channel ป๋องเดอะลิเวอร์ที่จะนำข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลมาพร้อมเสริมให้กับชาวเดอะคอปทุกคนถึงที่ ถ้าไม่อยากพลาดทุกความเคลื่อนไหวในแวดวงของหงแดง กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารกันได้เลยครับ บาเยิร์นเดินหน้ายื่นซื้อมาเน่รอบสุดท้ายเดลี่เมลสื่อเจ้าดังของประเทศอังกฤษได้รายงานว่าบาเยิร์นมิวนิกราชันลูกหนังแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเตรียมที่จะเดินหน้ายื่นข้อเสนอรอบที่ สาม เพื่อทำการคว้าตัวซาดิโอมาเน่ปีกจอมพลิ้วของลิเวอร์พูลยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยทางเสือใต้ได้ยื่นข้อเสนอมาใหม่เป็นจำนวนเงิน สามสิบห้า ล้านปอนด์หรือราวประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท ซึ่งคาดการณ์กันว่าจะเป็นการยื่นข้อเสนอรอบสุดท้าย แถมทางบอร์ดบริหารของทางเสือใต้ยังได้ยื่นคำขาดหากทางหงแดงยังไม่โอเคกับดีลนี้อีกแล้วล่ะก็ พวกเขาก็จะล้มเลิกแผนการคว้าตัวดาวเตะชาวแอฟริกันรายนี้ และเบนเข็มหาเป้าหมายอื่นโดยทันที โดยทางสตาร์ดังทีมชาติเซเนกัลตกเป็นข่าวในการเสริมทัพของยักษ์ใหญ่จากแคว้นบาวาเรียมาได้สักพักใหญ่แล้ว บวกกับที่เจ้าตัวนั้นเหลือสัญญาอยู่กับลิเวอร์พูลเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นทำให้มาเน่อยากที่จะออกไปค้าแข้งยังลีกต่างแดน หลังจากที่ประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ระดับเมเจอร์กับทางหงแดงมาแทบทุกรายการแล้ว ประจวบเหมาะกับลิเวอร์พูลก็เพิ่งจะทำการกระชากตัวดาร์วิน นูนเญซศูนย์หน้าจอมผลิตสกอร์จากเบนฟิก้ามายังถิ่นแอนฟิลด์ด้วยค่าตัว แปดสิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งเป็นสถิติสโมสร และคาดการณ์กันว่าจะมาเป็นตัวแทนของเขา อีกทั้งทางเสือใต้อยากได้มาเน่มาร่วมทัพเพื่อเข้ามาเพิ่มมิติทางเกมรุก และยังเป็นการมาแทนที่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ดาวซัลโวของทีมที่แสดงความต้องการอย่างชัดเจนว่าอยากจะอำลาถิ่นอาริอันอารีนาในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งทางบาเยิร์นเองนั้นก็ได้ยื่นข้อเสนอให้ทางลิเวอร์พูลได้พิจารณาในการยื่นซื้อมาเน่ถึง สอง ครั้ง โดยครั้งแรกยื่นไปที่ราคา ยี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันห้าสิบสี่ ล้านบาท และครั้งที่ สอง ยื่นมาที่ราคา สามสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้า ล้านบาท แต่ก็โดนทางหงแดงปฏิเสธมาทั้งหมด เนื่องจากมองว่ายังเป็นราคาที่ดูต่ำเกินไปไม่สมเหตุสมผล เพราะทางลิเวอร์พูลได้ตั้งราคาไว้ไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์ และล่าสุดก็มีรายงานว่าเสือใต้พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอเป็นรอบที่ สาม ในการซื้อตัวซาดิโอมาเน่จากลิเวอร์พูลแล้ว โดยมีข้อเสนออยู่ที่ราคา สามสิบห้า ล้านปอนด์หรือราวประมาณ หนึ่งพัน พันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท และทีมหวังจะปิดดีลให้ได้ภายในรอบนี้ด้วย แต่ดูจากข้อเสนอที่ยื่นมานั้น มีโอกาสสูงที่ทางลิเวอร์พูลจะบอกปัดดีลนี้เป็นรอบที่ สาม เพราะยังไม่ใช่ราคาที่ทางเดอะเรดแมชชีนนั้นต้องการทำให้บอร์ดบริหารของทางบาเยิร์นมิวนิกได้ยื่นคำขาดว่าหากลิเวอร์พูลยังไม่รับข้อเสนอนี้ พวกเขาก็จะเลิกสนใจในตัวของมาเน่และจะไปหาตัวเลือกในแนวรุกคนอื่นแทนในทันที กูตีเชื่อ นูนเยสปล่อยทีเด็ดให้ลิเวอร์พูลได้แน่ แต่ต้องปรับอีกนิดหน่อย กูตีอดีตแข้งดังของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดระบุว่าดาร์วิน นูนเยสกองหน้าตัวใหม่ของลิเวอร์พูลซึ่งเป็นอดีตลูกทีมของตนที่อัลเมเรีย เป็นนักเตะที่โดดเด่นในหลายด้าน และแม้จะยังมีจุดอ่อนในบางด้านอยู่ด้วย แต่เขาถือว่าเป็นนักเตะที่ดูมีอนาคตสดใสสุดๆเลยทีเดียว ลิเวอร์พูลเพิ่งประกาศดึงตัวนูนเยสมาจากเบนฟิก้าได้อย่างเป็นทางการ ด้วยค่าตัวในเบื้องต้น เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร หรือประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท โดยแข้งวัย ยี่สิบสอง ปี เริ่มค้าแข้งในทวีปยุโรปกับอัลเมเรียในศึกเซกุนดาดิวิชั่น เมื่อฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ ซึ่งตอนนั้นกูตียังเป็นเทรนเนอร์ของที่นั่น และดาวเตะชาวอุรุกวัยก็ทำได้ถึง สิบหก ประตู จากการลงสนามในลีก สามสิบ เกม ก่อนที่ทางเบนฟิก้าจะดึงตัวเขาไปร่วมทัพในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบ กูตีซึ่งตอนนี้ยังว่างงานไม่ได้คุมทีมสโมสรไหนอยู่เลยนั้น ได้เผยว่าตอนที่ผมได้ร่วมงานกับเขาน่ะ เขายังเป็นเด็กอยู่ แต่ช่วงหลายปีมานี้เขาเติบโตขึ้นได้ดีเลยทีเดียว เขาเป็นจอมทำประตูขนานแท้ เขาเล่นได้ดีมากๆ ตอนอยู่ในกรอบเขตโทษ เขาทั้งเร็วสุดๆ ทรงพลังมากๆ และเล่นได้ดีตอนที่อยู่หน้าปากประตู แต่เขายังมีปัญหานิดหน่อยเวลาที่ต้องประสานงานกับคนอื่น ในตอนที่ไม่ได้อยู่ในกรอบเขตโทษ แต่ผมคิดว่าเขามีอนาคตที่ดีเลยทีเดียว ที่จริงสมัยก่อนผมแปลกใจเลยด้วยซ้ำว่าไม่มีทีมไหนในสเปนเลยที่ได้ให้ความสนใจในตัวของเขา หลังจากที่เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับอัลเมเรีย ก่อนที่สุดท้ายเขาจะย้ายไปอยู่กับเบนฟิก้า ผมคิดว่าการไปเล่นที่ลีกโปรตุเกสมันเป็นเรื่องที่ดีต่อเขา มันทำให้เขาได้สั่งสมประสบการณ์เพิ่มขึ้นนิดหน่อย ก่อนที่ตอนนี้เขาจะได้เซ็นสัญญากับยอดทีมชั้นนำของยุโรปอย่างลิเวอร์พูลในที่สุด กูตีกล่าวทิ้งท้าย เทรนต์เอ่ยต้อนรับนูนเยสแถมหยอดมุกเดี๋ยวแอสซิสต์ให้ยิงประตู ต้องบอกว่าเป็นกระแสนูนเยส fever เลยก็ว่าได้ เมื่อทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คขวาจอมบุกของลิเวอร์พูลดับเบิลแชมป์บอลถ้วยฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ได้ทวิตข้อความพร้อมแท็กดาร์วินนูนเยสหัวหอกป้ายแดงเพื่อนร่วมทีมคนใหม่ในถิ่นแอนฟิลด์ชนิดที่ทีมร่วมลีกสะดุ้งกันเป็นแถบ ควันหลงจากการที่หงแดงลิเวอร์พูลได้ทำการเปิดตัวดาร์วินนูนเยสศูนย์หน้าจากเบนฟิก้าอย่างเป็นทางการ พร้อมเซ็นสัญญาเป็นเวลา หก ปี ด้วยค่าตัวเบื้องต้นอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร บวกกับโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆ อีก ยี่สิบห้า ล้านยูโร รวมแล้วเป็นมูลค่าทั้งสิ้น หนึ่งร้อย ล้านยูโร ซึ่งเป็นการทำลายสถิติค่าตัวนักเตะที่ลิเวอร์พูลซื้อเข้ามาแพงที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร หลังจากที่เคยจ่ายให้เซาท์แฮมป์ตันเพื่อขอซื้อเวอร์กิลฟานไดการหลังพันแก่งทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาเสริมทัพเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด ด้วยราคา แปดสิบห้า ล้านยูโร และล่าสุดเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษของลิเวอร์พูลซึ่งฤดูกาลที่ผ่านมาทำไปได้ถึง สิบสอง แอสซิสต์ในศึกพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง โดยเป็นรองเพียงแค่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ศูนย์หน้าเพื่อนร่วมทีมเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นที่ทำไปได้ สิบสาม แอสซิสต์และทางเทรนต์ก็ได้ทวิตข้อความพร้อมแท็กเพื่อนร่วมทีมคนใหม่อย่างดาร์วิน นูนเญซว่ายินดีต้อนรับสู่ลิเวอร์พูลจะให้ผมจ่ายให้คุณทำสักกี่ประตูดีล่ะทำเอาแฟนบอลทั่วโลกต่างแห่เข้ามาคอมเมนต์รีทวีตและกดหัวใจรวมกันมากกว่า สามแสน ครั้ง อย่างไรก็ตาม หัวหอกวัย ยี่สิบสอง ปีทีมชาติอุรุกวัยรายนี้ยังได้มาตอบกลับด้วยอีโมจิสั้นๆเป็นรูปขำและกำหมัดอีกด้วยสำหรับนูนเยสโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับเบนฟิก้าในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยจัดการกระหน่ำซัลโวไปได้ถึง สามสิบสี่ ประตู จากการลงสนามไปทั้งหมด สี่สิบเอ็ด เกมรวมทุกรายการ ซึ่ง สอง ประตูจาก สามสิบสี่ ประตูที่ทำได้นั้น เป็นการยิงใส่ลิเวอร์พูลได้ทั้งเกมเหย้าและเกมเยือน ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศที่ทั้งสองทีมโคจรมาเจอกัน และในฤดูกาลนี้นูนเยสก็ได้โยกย้ายมาสวมชุดยูนิฟอร์มของหงส์แดง โดยเขาจะสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบเจ็ด แทนที่ดีวอกโอริกี้อดีต super sub ประจำทีมที่ตัดสินใจอำลาทัพหงส์แดงในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีข่าวว่าโอริกี้นั้นเตรียมที่จะย้ายซบปีศาจแดงดำเอซีมิลาน แชมป์กัลโช่ซีเรียอาอิตาลีฤดูกาลล่าสุด ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารของหงส์แดงทุกวันจากป๋องเดอะลิเวอร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามทุกช่องทางครับ และเรากลับมาพบกันใหม่อีกครั้ง สวัสดีครับ
Chasing. I've got visions in my head.